อีกนานเลยนะคะ
เพราะน้ำทะเลมันหนุน
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ เป็นอาทิตย์แล้ว หลายคนไหมคะที่เป็นน้ำกัดเท้า
หลายค่ะหลาย
ฮะ
ข้างในมีหลายครัวเลยค่ะ
อ๋อ
เข้าไปถึงยังค่ะ
ยังเลย
อบตบ้านอบตอยู่ที่นี่ค่ะถ้าเกิดมีแผลหนูให้ดูแต่นี้มันหาย
อ๋อ อืมแต่ว่ามันเริ่มหายแล้วใช่ไหมแต่บางคนก็เป็นกันนะเนาะ
จ้า ค่ะบางคนเป็น
เยอะมาก ร่องอยู่เนี่ย
โอ้ อุ้ยอย่างนั้นเลยเหรอคะ
แต่อย่างนี้
อุ้ยไหนดูไหนดูอีกที
6-7 วันเนี่ย